ดูธรรมะสวัสดีค่ะ พบกับช่อง Orasa Channel เช่นเคยนะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ค่ะวันนี้คิวก็จะมารีวิวไม้เซลฟี่นะคะที่คิวสั่งมาจาก Lazada นะคะ ยี่ห้อ Xiaomi หรือว่า Xiaomi นะคะ หรือว่าออกเสียงไม่ถูกยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ ค่ะคิวซื้อมาในราคาเกือบ 400 นะคะ ได้ของประมาณ 3 วันถึงนะคะ แต่ว่ามีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะคะ แพงกว่านี้ก็มีถูกกว่านี้ก็มีนะคะ สามารถลองไปหาดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าถ้าใครสนใจ ยี่ห้อที่คิวซื้อมานะคะ เดี๋ยวคิวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ค่ะเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้แต่คิวแอบแกะกล่องแล้วนะคะ จะมากับถุงพลาสติกนี้นะคะ แต่ว่าแกะมาดูแล้ว เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว นี่นะคะ สัมผัสได้ถึงวัสดุที่ถือว่าใช้ได้นะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่ได้มี น้ำหนักที่เบาแล้วก็หนักเกินไปนะคะ นี่ ความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้กี่เซนนะคะ ไม้เซลฟี่นี้ไม่ใช่แค่ไม้เซลฟี่ธรรมดาทั่วไปนะคะ เราสามารถทำสารพัดประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มกันที่หัวของไม้เซลฟี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะคะ มันจะเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ สามารถก้มเงยได้หมดเลยนะคะ ก้มเงยได้หมดเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้เซลฟี่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับรีโมทบลูทูธนะคะ นี่เลยเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะเสียบสายอะไรนะคะ เพราะว่ามีให้เราพร้อมนะคะ เราก็แค่กดค้างไว้แบบนี้นะคะ ให้มีสีฟ้าๆหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ กระพริบ กระพริบแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เปิดบลูทูธของเรามาปกติ ตัวนี้สามารถเอาออกมาได้ด้วยนะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จโดยการเสียบสาย USB นะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่เลยแล้วไม้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถยืดหดได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ตามความต้องการได้เลยค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่คิวเลือกซื้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าไม้ตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะ คลีบแบบนี้ได้ด้วย เป็นขาตั้งกล้องนะคะ เป็นขาตั้งไม้เซลฟี่นะคะ นี่เลย เวลาเราจะดูหนังจะถ่ายวิดีโอ เราสามารถตั้งได้นะคะ ส่วนรีโมทบลูทูธตัวนี้เนี่ยพอเราตั้งใช่ไหมคะ ตั้งแบบนี้ แล้วก็กดถ่าย เอามือถือของเราใส่แล้วก็ กดถ่ายได้เลยนะคะ เรา เอามาแบบนี้แล้วก็กดถ่ายหรือว่าจะดูหนังก็ได้นะคะ ตามความต้องการแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ พอใช้งานเสร็จแล้วก็แค่ กลับ เก็บ พกพาได้สะดวกสบายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ หรือว่าใครสนใจรุ่นอื่นยังไงก็ไปดูกันได้นะคะหรือว่าใครยังไม่มีงบ หรือว่ามีงบกลางๆ ก็ไปหาซื้อตัวนี้กันได้นะคะ แต่ถ้าเอาไว้คิวมีรายได้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวคิวก็จะ ลองซื้อตัวอื่นมาดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะคะ นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ยังมือใหม่นะคะ ยังรีวิวไม่ค่อยเก่ง เรียบเรียงก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติดเตียงเข้ามาได้นะคะ หลายคนสงสัยว่าคิวคือใครใช่ไหมคะ คิวก็คืออรสาเองนะคะ แต่ว่าอรสาเนี่ยมันยาวเกินไปนะคะ ก็เลยแทนตัวว่าคิว ซึ่งคิวเนี่ยจะรู้จักกันแค่ไม่กี่คนนะคะ แต่ว่ายังชอบชื่ออรสานะคะ เพราะว่าอรสาเนี่ยจะรู้จักกันวงกว้างนะคะ ใครๆก็เรียกอรสานะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอคิวจะ แทนตัวว่าคิวนะคะ จะได้จำง่ายขึ้น ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย